สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม KPCP นะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม KPCP นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับผมมา
สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับฟิชเทปนะครับผม
รับชมนะครับผม อันนี้นะครับทำการยืดสายไฟของช่างไฟนะครับผม
หรือว่าเส้นลวดนำสายไฟนะครับผมนี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับช่างไฟทำการร้อยสายไฟนะครับ
อันนี้นะครับ อาจจะกด พร้อมกัน 3 เส้นเลยนะครับผม
แต่ว่าจะ
โดยการใช้เตะเข้าในเครื่อง SAP
ใช้เส้นลวดนำสายไฟนะครับนำเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะร้อยสายไฟเข้า
อันนี้นะครับ
ท่อนะครับผมที่เราใช้เป็นแบบการเดินบล็อกลอยนะครับผมในออฟฟิศนะครับที่ใช้กับพวกปลั๊กก็ดีใช้กับสวิตช์ก็ดีนะครับผม อันนี้นะครับเส้นลวดที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับผม ก็คือฟิชเทปนะครับผม เราก็จะ ใช้เส้นลวดนำสายไฟนี้นะครับก็ร้อยเข้าไปกับท่อก่อนนะครับผมจะเป็นท่อที่ฝังในผนังปูนก็ดีนะครับหรือว่าท่อเดินบล็อกลอยก็ดีนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกเฟกก็ดีนะครับเราก็ใช้เส้นลวดนี้นะครับ ทำการร้อยเข้าไปก่อนนะครับผม ก็จะมีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับผมอันนี้นะครับผมทำการงอ นะครับแล้วก็จะเด้งกลับคืนมาเลยนะครับผม นะครับ ก็ ทำให้สะดวกนะครับผมแล้วก็เป็นการง่ายนะครับสำหรับการ ร้อยสายไฟเข้าท่อนะครับผมอาจจะเป็นงอแบบ90นะครับที่เราเดินท่อไว้นะครับผมที่ฝังในเนื้อปูนก็ดีเราจะงอแบบ90หรือ45องศานะครับผม เราก็สามารถใช้เส้นลวดนี้นะครับผมนำเข้าไปก่อนได้เลยนะครับง่ายดายมากนะครับ ใช้นำไปแล้วก็ตรงอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ผูกนะครับนี่ครับก็จะมีรูอยู่ตรงด้านหัวเนี่ยครับหัวท้ายเลยนะครับผม เราก็ใช้สายไฟ เกาะเข้าไปแล้วก็ใช้ผ้าเทปพันสายไฟพันไว้นะครับผม